สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเบรเมนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไมนซ์คู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2:30 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเวเซอร์สตาดิโอน ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านมาตินปีเตอร์เซน ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบรเมนความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 9 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านเบรเมนฟอร์มช่วงหลังดรอปลงไปเยอะสำหรับลูกทีมของโอเล่แวร์เนอร์เพราะ4เกมหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแถมเกมนี้ยังต้องขาดแยนสเตตกองกลางตัวเก่งที่ติดโทษแบนไปอีกทำให้อิซ่าคาบอเร่น่าจะได้โอกาสลงสนามแทน ส่วนแนวรุกยังอยู่กันครบมาวินดุกจะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้ามีโรมาโนชมิดและมาโก้กรูคอยช่วยเกมรุก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไมนซ์กันบ้างความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านไมนซ์กลับมาเรียกความมั่นใจได้ไม่น้อย หลังจากนัดล่าสุดเก็บชัยชนะได้เป็นครั้งแรกในรอบ 3 เกมทำให้เกมนี้โบเฮนริกเซนกุนซือของทีมน่าจะเลือกใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามต่อเนื่อง ส่วนตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ายังต้องลุ้นว่าใครจะได้ลงเป็นตัวจริงระหว่างเนลสันไวเพอร์ที่เพิ่งยิงประตูได้ในเกมล่าสุด หรืออามินโดซีฟที่เป็นตัวหลักทีม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เบรเมนจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยมิชาเอลเซเทเรอร์ นิคลาส สตาร์ค มาโกฟรีเดน แอนโทนียุง มิเชลไวเซอร์ อิซาคาบอเร เซนลีนอง เดริกโคน โรมาโนชมิด มาโกกรู มาวินดุก ไมนซ์จะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดยโรบินเซนเนอร์ แดนนี่ดาคอสตา สเตฟานเบล โดมินิกคอน อองโตนี่กากี ไคชูซานบ นาดิมอามิรี ฟิลิปเอมเวเน่ พอนเนเบล อีแจซุง อามินโดซีฟ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเบรเมน ชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 6 ประตู ดูแล้วโอกาสที่ไมนซ์จะบุกมาเก็บชัยชนะมีสูง เพราะเกมล่าสุดเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยมาได้ ซึ่งช่วยเสริมความมั่นใจได้เยอะแม้จะต้องมาเยือน แต่ศักยภาพทีมตอนนี้ดูดีกว่าเจ้าบ้านพอสมควรผิดกับเบรเมนที่ 4 เกม หลังไม่ชนะใครเลยแถมยังขาดกองกลางตัวสำคัญไปอีกน่าจะทำให้เกมนี้เล่นลำบากขึ้นไปอีก เปอร์เซ็นต์ที่เบรเมนจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่ไมนซ์จะชนะอยู่ที่ 50%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเบรเมนเปิดบ้านแพ้ไมนซ์ไปด้วยสกอร์1-2 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการกันโชเซเรียอาอิตาลีโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างปาร์ม่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเลชเช่คู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอนิโนตาดินี ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านซิโมเน่ ซอสซา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านปาร์ม่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 16 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านปาร์ม่าผลงานช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ชนะใครมา 4 นัดติดเกมนี้ พวกเขามีปัญหาสภาพทีมอยู่บ้าง เพราะเอนริโก เดนปราโตติดโทษแบนคาดว่าอองตวนไฮโนจะได้ลงเล่นแทน ส่วนพวกที่เจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆขุมกำลังหลักในแนวรุกยังอยู่กันครบเดนิสมัน แอนานี่และวาเลนติน มิไฮล่าพร้อมช่วยกันปั้นเกม โดยมีมิลานยูริสยืนหน้าเป้าล่าประตู มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเลชเช่กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูเสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านเลชเช่ฟอร์ม 5 เกมหลังในลีกชนะได้แค่นัดเดียวข่าวดีคือ จะได้อันเตเรบิตกลับมาจากโทษแบนส่วนตัวเจ็บ ยังเป็นรายเดิมๆเกมนี้แนวรับแพทริกดอกูยังคงยึดตำแหน่งเดิมแม้ว่าจะมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดขณะที่แดนกลางใช้ลาซาน่าคูลิบาลีคอยปั้นเกมแนวรุกฝากความหวังไว้ที่ซานติอาโก ปิเอรอตติ นิโคล่า คสโตวิชและเตเต้โมเรนเต้ที่พร้อมลงล่าตาข่าย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ปาม่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยไซออนซูซูกิ อองตวนไฮโน อเลซานโดรโมยักโค ลาตาโรวาเลนติ เอ็มมานูเอเลวาเลรี ไซมอนโซม มันเดลาเกอิตา เดนิสมัน แอนนานี วาเลนตินมิไฮลา มิลานยูริส เลชเช่จะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยวลาดิมิโรฟันโคเน่ เฟรเดริกกิลแบร์เฟเดริโก บาสคิรอตโต แกบี้ชอง แพทริก ดอกู โทริเฮลกาซอน ลาซาน่าคูลิบาลี บันตาซาปิแอเร ซานติอาโก ปิเอรอตติ นิโคลา เคสโตวิช เตเต้โมเรนเต้ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านปาม่าชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 7 ประตู ปาร์ม่าในบ้านถือว่าสู้เต็มที่ผลงานในรัง 5 นัดหลังสุดชนะไป 2 เกมส่วนเลชเช่ฟอร์มนอกบ้านก็ไม่ได้แย่ 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เกมเหมือนกันเกมนี้ปาร์ม่าดูได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านและพวกเขามักทำได้ดีเวลาเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองขณะที่เลชเช่ฟอร์มไม่ค่อยแน่นอนเกมนี้น่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่กุมความได้เปรียบและมีโอกาสเก็บชัยสูงกว่า เปอร์เซ็นต์ที่ปาร์ม่าจะชนะอยู่ที่ 45% เปอร์เซ็นต์ที่เลชเช่จะชนะอยู่ที่ 30% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าปาร์ม่าเปิดบ้านชนะเลชเช่ไปด้วยสกอร์2-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิกาสเปนโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเลกาเนสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างราโยบาเยกาโนคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอมูนิซิปันเดบูตาเก ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอเลคานโดนกินเตโร กอนซาเลส เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลกาเนส ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 16 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านเลกาเนสของกุนซือบอค่าคิเมเนส เพิ่งบุกไปเสมอกับแอดบินเบามา0-0 ในลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพทีมตอนนี้ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม ยกเว้นเอนริกอฟรันเกอร์ซากับเรนาโตตาเปียที่ยังต้องพักฟื้นต่อไปคาดว่าคิเมเนส จะวางดานี่ราบาเป็นกองหน้าตัวเป้า และให้เซดูบาซิเซ่กับอีวองเนยูคุมจังหวะในแดนกลาง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนราโยบาเยกาโนกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านราโยบาเยกาโนของกุนซืออินยิโกเปเรส เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะกิโรนามา 2-1 ในลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุมกำลังก่อนลงสนามถือว่าพร้อมเกือบเต็มร้อยมีเพียงราอูลเดอโตมาสกับโคนี่มอนติเอลที่ยังไม่หายเจ็บคาดว่าเปเรสจะส่งแรนดี้เอเตกายืนหน้าเป้า และให้อีซี่ปาลาซอนทำเกมอยู่ด้านหลัง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เลกาเนสจะมาในระบบ 5-4-1 นำทีม โดยมาโก ดิมิโตรวิช อาเดรียอันติ วาลองแตงโรซิเย่ เซกิโอ กอนซาเลส มาติยา นัสตาซิส ควนครูด มิเกล เดลาฟูเอนเต เซดูบาซิเซ อีวองเนยู ดาโก ปราซาแนก ดานิราบา ราโยบาเยกาโนจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยออกุสโต บาตายา อันเดร ราติอู ฟลอริยอง เลอชวน อับดุลมูมิน เปปชาบาริอา ปาเตซิส อูไนโลเปส คอเก้เดฟรูตอส อิซี่ปาลาซอน อาร์กรีเอมบาบา แรนดี้เอเตกา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเลกาเนส ชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูเสีย 7 ประตู เกมนี้ทีมเยือนราโยบาเยกาโนดูมีภาษีดีกว่าแม้ว่าการมาเล่นนอกบ้าน จะไม่ง่ายแต่พวกเขาก็ทำได้ดีในเกมเยือนยิงได้4 นัดติดเกมรุกไว้ใจได้พอสมควรต่างจากเจ้าถิ่นเลกาเนส ที่เล่นในบ้านแล้วหลุดฟอร์มหนักพ่ายไปถึง 3 จาก 4 นัดหลังสุดในลีก แถมเสียไปถึง 11 ประตูดูแล้วโอกาสที่เจ้าบ้านจะเก็บแต้มมีน้อย และมีสิทธิ์โดนบุกมายัดเยียดความพ่ายแพ้สูง เปอร์เซ็นต์ที่เลกาเนสจะชนะอยู่ที่ 25% เปอร์เซ็นต์ที่ราโยบาเยกาโนจะชนะอยู่ที่ 55%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเลกาเนสเปิดบ้านแพ้ราโยบาเยกาโนไปด้วยสกอร์1-2 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ